นี่เราไปทำบุญที่จังหวัดนครนายกกันดีกว่าคุณผู้ชมตามดอกแค
ค่ะ
ท็อปไลน์ไปเลยจ้าสาวคนนี้ค่ะตั้งใจเดินทางไปไหว้ขอพรปู่พญานาคภายในวังพญานาครับปีมะโรงสักหน่อยไปกันที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกนั่นแหละค่ะอยากจะให้ตลอดทั้งปีเนี่ยมีทรัพย์สินเงินทองไม่ขาดมือก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมนะดูตามคลิปภาพไปเลยจ้ะ
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก
ดูบรรยากาศวัดซะก่อนคุณผู้ชมอลังการงานสร้างมีอุโมงค์ซุ้มของพญานาคสีขาวแม่สวยงามจริงๆนอกจากนี้ค่ะเธอก็ยังได้ไปไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณอีกด้วยเพื่อให้ท่านเนี่ยช่วยประทานพรให้ตลอดทั้งปีขอให้เธอเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเจ้าภาพเมตตาจ้างงานแบบรัวๆเลยคุณผู้ชม
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
ภายในวัดนี่แหมเขามีการปงการปั้นพญานาคได้สวยงามมาก
จริง
และพอขอพรแบบจัดเต็มเสร็จปุ๊บนะคะสาวดอกแคค่ะก็ขอโชคลาภต่อกันไปเลย
โอ้โฮ
นี่คุณผู้ชม
ซียักษ์อะนะ
โอ้โหยังกันยกกล้ามเลยนะคะเขย่าเซียมซียักษ์เราต้องใช้แรงกว่าจะได้เลขมา
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
เขย่าแล้วโอ้ยเมื่อยแขนแทนเหลือเกินเลขที่ได้ก็คือสี่สี่
อืม อา งวดที่แล้ว
น่าเสียดายจริงๆ
อ้อ
เอ๊ะทำไมสี่
ถ้าไปไหว้ก่อนวันที่สามสิบธันวาคม
อ้อ
ค่ะ
นะรับรองว่าแฟนๆน่ะยกให้เธอเป็นเจ้าแม่เลขเด็ดแน่นอนเออ
เราเห็นเลขสี่เลขเดียวอะ
แต่ก็อาจจะมีซ้ำก็ได้นะใครจะไปรู้
เออ
เอาเสียดาย
ใช่
เออ
จริงๆก็ลองดูแล้วกัน
ค่ะ อา คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะ สาวงามเวทีมิสแกรนด์จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เป็นรองอันดับหนึ่งนะคะ สวยมาก น้องดาด้านะคะ พิมสราวดีค่ะ
อืม
ตั้งใจอยากจะขอมอบโชคให้กับเหล่าแฟนๆ พี่ๆนางงาม
ค่ะ
แฟนนางงามเนี่ยขอกันมาเยอะนะคะหลังจากที่เธอเดินทางไปไหว้ขอพรหลวงพ่อช้างนะคะ
ค่ะ
ที่วัดจุกกระเชอค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็พุ่งตรงไปขอพรท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์ ซึ่งอยู่ภายในวัดเนี่ยแหละค่ะ ชื่อท่านปังมาก
ยังไง
อืม
องค์หนึ่ง องค์หนึ่งชื่อว่าท้าวรุ่งเรือง อีก
อา
ค่ะ
องค์ชื่อว่าท้าวร่ำรวย
ค่ะ
อ๋ออุ๊ย
นะคะ
ดาราไปไหว้บ่อยอันนี้
รุ่งเรือง ร่ำรวยค่ะพร้อมกับจุดธูปตัวเลขขอโชคจากทั้งสององค์นะคะ
ค่ะ
เลขที่ได้ก็คือเลขนี่หน้าจอเลยนะคะ คุณผู้ชม
ห้าสองหก เหรอ?
ถูกต้อง
อ้อ
อืม
ห้าสองหก แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณพี่ใจแอนเชิญยิ้มด้วยนะคะ ที่รับหน้าที่เก็บภาพบรรยากาศ แล้วก็เลขธูปที่น้องดาด้าจุดมาฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐเนี่ยค่ะ
เออก็
ห้าสองหก
เอาแล้วเลขสวยเหมือนกันนะห้าสองหกคุณผู้ชมค่ะสามตัวก็ได้อุ๊ยสองตัวสลับกันก็ดีหกสองห้าก็ยังได้อยู่เหมือนกันอ่าปิดท้ายด้วยน้องลูกตาลชลธิชาค่ะนี่แหละน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยฉันน้อยใจเธอก็มันน้อยใจ
อืม ใช่ นี่น้อยน้อย เออ ใช่ เพลงนี้ดังมากนะ
เพลงนี้ดังมากคุณผู้ชมค่ะบอกเลยหลายคนต้องเคยได้ยินแน่นอน
อืม ค่ะ
คือน้องลูกตาลเนี่ยก็ไปร้องเพลงที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็เดินทางไปเสริมความปังรับปีใหม่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นแหละค่ะน้องเดินทางไปที่วัดไผ่แขกอยากให้คุณผู้ชมนะได้ฟังลิสต์การเจิมของน้องดีๆคุณผู้ชม
อืม
ดิฉันอ่านแล้วรู้สึกรับรู้ได้ถึงความมงคลไปด้วยเลย
อืม
ค่ะ
สิ่งที่น้องเจิมได้แก่ ณดวงดีมหาเศรษฐี
อ้อนี่หนึ่ง
ไอ้หยา
ลงณหน้าทองกับหลวงปู่ดุสิตสุจินโนอ่าลงณหัวใจพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
ค่ะ โอ้โฮ
ต่อด้วยเส้นวาสนาแล้วก็เปิดโชคลาภวาสนาให้กับน้องลูกตาลน้องเนี่ยบอกว่าการเดินทางมาเจิมที่นี่นะเป็นความตั้งใจอยากจะทำในช่วงปีใหม่แบบนี้เลยค่ะเพื่ออะไรเพื่อความเป็นสิริมงคลจะได้มีงานมีโชคมีทรัพย์ไงเจิมเสร็จแล้วก็ต้องจุดประทัดให้เหล่าเทวดาเขารับรู้ให้รู้ไปเลยว่าหนูเนี่ยมาไหว้แล้วนะคะจะได้รับรู้จะได้อวยพรอวยชัยให้
ค่ะ อืม อ๋อโอ้โฮยาวเลยอะเออ
ค่ะ
จุดไปเลยจ้ะห้าพันนัดเอ
โอ้โฮ
โอ้ปัง
อ
ๆ ๆ ๆ ๆ
ห้าศูนย์
รู้ทั้งหมู่บ้าน แล้วรู้ยันเทวดาเลยตอนเนี้ย
ๆจริง
เออนะ
<chuckles>
เออ
คะอ่ะปรากฏเลขหางประทัดสองศูนย์สาม
สอง
นี่
แปดเก้า
อุ๊ย
ห้าสามเจ็ดสอง
โอ้โฮมาชุดใหญ่เลยอะ
เลขเยอะนะเออ
เออนะคะซึ่งน้องลูกตาลเนี่ยเขาบอกว่าเลขท้ายเนี่ยเลขหางประทัดเนี่ยมาตรงกับเลขดวงที่ฝ่ามือพอดี
เออ
อืม
อ้อ
เลขฝ่ามือสองเจ็ด
เจ็ดสองไง
เลขประทัดเจ็ดสองเอาแล้ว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 
อา และแน่นอนนะคะ เป็นตัวเลขที่อยู่ในใจของพี่แจ๊กกะลีน
ค่ะ
ยาวมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
คุณตามมาสามสี่งวดแล้ว
ค่ะ
แอนโทเนีย
นี่
โพซิล เออ เจ็ดสองสองเจ็ด
เออ
ดิฉันยังตามอยู่นะคะโอ้
ค่ะ
อืม
อะ แต่ว่าก็เลขสวยมาก
นะ
ทั้งที่
ก็มีลุ้นแล้ว
ใช่
ฝ่ามือแล้วปลายประทัดด้วย
กัน
เธอไม่คิดจะย่อท้อกับเลขนี้บ้างเลยเหรอ?
โอ้
ไม่เอา เลขเบิ้ลน่ะ ฉันตามอ่ะ
เออ
วัน
เออ
เออ
ที่สามสิบ ธันวา ฉันก็แบบ อืม ยืดได้อยู่นะคะโอ
อืม อื
เออ
ม
โชคดีรับทรัพย์ไป
้ ไม่ย่อท้อ
ไม่ต้องเป็นเสื้อยืดก็ยืดได้
จริง แบบ
เออ
เออ
นี้เลย